ครับ มองทีแรกนึกว่าเป็นขยะลอยน้ำครับโอ้โหเป็นฝูงนกนางนวล หนีมานะครับตอนนี้น่าจะมาจากบางปูนะครับ เต็มเลย มองทีแรกนึกว่าขยะลอยน้ำ โอ้ อ้าว นวลเต็มเลยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นางนวลมา มาอยู่ใน เนี่ยครับในแม่น้ำเจ้าพระยาครับสมุทรปราการปากอ่าว เรือจอดอยู่เนี่ย ให้ดู เป็นฝูงใหญ่นะฝูงนี้ มารอกินอาหาร หรือเปล่าเอาดู เต็มเลย มาแล้ว
ไปพี่พี่นัทดิ โยนไหม